สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวขอนแก่นนะครับ มาเอา ไวเมดนะครับ ที่โรงงานคลังไวเมดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้เสียงก็ค่อนข้างที่จะดังนะครับ เพราะว่า ข้างด้านในโรงงานนี้เขาผลิต ไวเมดอยู่นะครับ เป็นไวเมดขนาด 4 มิลทับ6 มิลนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในครับ ตอนนี้ เขาก็กำลังเอาเครนนะครับ ไป รับไวเมดด้านในนะครับ ให้กับเรานะครับ วันนี้เอารถตอนเดียวมารับนะครับ ก็มาไกลถึง101เลยนะครับ อันนี้เป็นไวเมดที่สั่งผลิตแล้วนะครับ ของผมก็สั่งผลิตแล้วนะครับ สั่งผลิตแล้วก็มารับนะครับที่โรงงานนะครับ ด้านในจะเป็นโรงงานผลิตนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสียงดังมากๆเลยนะครับ สำหรับโรงงานไวเมดนะครับ ก็ ยาวไปด้านหลังนะครับสำหรับโรงงานนะครับ นี่จะเป็นตะแกรงที่ใช้เทถนนคอนกรีตนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสียงดังมากๆเลยนะครับ นี่นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นเสียงการ ผลิตไวเมดนะครับ ก็คือไวเมดที่อยู่ด้านหลังผมตอนนี้นะครับ ถ้าไม่มีรถเทรลเลอร์ไปส่งนะครับ หรือว่า ถ้าเป็นงานเล็กๆ ก็จะม้วน ม้วนเป็นม้วนให้เรานะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นงาน ใหญ่ๆนะครับ เป็นมวลใหญ่ๆก็จะเป็น แบบนี้นะครับ จะเป็นตะแกรงประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นโรงงานผลิตนะครับ ก็ไม่ค่อยได้พบเจอกันนะครับ ค่อนข้างเสียงดังพอสมควรเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับทางโรงงานก็กำลัง ทำการผลิตนะครับ เป็นผลิตเส้น เหล็กไวเมดนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าขนาดไหนนะครับ ก็จะมีเครื่องอาร์คนะครับ อาร์คก็คือการเชื่อมนะครับ เชื่อมออกมาเป็นตะแกรงเป็นระยะห่างแต่ละ ขนาดที่ลูกค้าสั่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำเลยนะครับ ในโรงงานนะเสียงดังมากๆเลยนะครับ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงบรรยายผมอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ไวเมดของเราก็กำลังจะเอาขึ้นรถแล้วนะครับ ก็มารับที่ขอนแก่นเลยนะครับ วันนี้นะครับ ที่โรงงานเสียงดังมากๆเลยนะครับ ตอนนี้น้องก็เอาเคนนะครับ ลงมาใส่เลยนะครับ ก็ค่อยผูกเชือกกันอีกรอบนึงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ เลย เดี๋ยวผูกเชือกก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นไวเมทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผูกเชือกอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังจะกลับร้อยเอ็ดแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ คนที่ยังไม่เคยเห็นโรงงานไวเมทนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ